Let's go Let's go ขึ้นดิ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 เพื่อนเพื่อนขึ้นดิเพื่อนขึ้นดิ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 เขาสั่งขึ้นแล้วขึ้นดิขึ้นดิขึ้นดิขึ้นดันขึ้นไปเซ ดันขึ้นไปมึงรอให้ตัดริบบิ้นหน่อยยายแค่ดันขึ้นไปดิ
ไปคุยกับลากมะม่วง
เซิร์ฟอินโดปะคะ
เซิร์ฟฟิลิปปินส์เซิร์ฟฟิลิปปินส์ นี่ do you know มวยไทย Do you know มวยไทย brother นี่แน่นี่แน่นี่แน่มึงเข้ามาดิ มึงเข้ามาดิ มึงเข้ามาดิไอ้เชี่ยแม่งลบบับกูแม่งลบบับกูเอ้ยแม่งลบบับกูไอ้สัตว์แม่งไม่กู ไอ้เด็กเวนมาเด้มาเด้ ไอ้เข้าเองเข้าเองเข้าเอง เอ้ยบีไฮบีไฮบีไฮกูตาย มาเอ้ยเชี่ยเซิร์ฟเวอร์ลื่นมากทำไมเซิร์ฟเวอร์คนที่เยอะขนาดนี้ลื่นขนาดนี้ครับคุณผู้ชมทำไมมันลื่นอย่างนี้ เซิร์ฟเวอร์ลื่นมาก เอานะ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 โอ้ยโดนแล้วปั๊บ เอาดิเอาดิโอ้โหเฮียล้มเป็นผักเลยสัส เซิร์ฟเวอร์ลื่นมากผม stream 3ช่องทางนะ ผม stream ในเฟซในผม stream ใน TikTok แล้วก็แอปฟ้าแล้วก็แอปแดงนะแถมอัดหน้าจอด้วย เฮ้ยอย่ามัวบ้านฝัดดีนี่เกิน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 นี่ไงเฮ้ยโดนดึง มาเด้กระจอกมึงอะกระจอกแต่มึงไม่รู้ตัวมึงอะกระจอก เชี่ยแม่งลบ buff กูไอเด็กเวร สาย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 โดน โดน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 อ้า มันลบ buff กู ไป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  เป็นช่องที่เล่น
ช่องเก่าทำไมถึงโดนแบนทำไมถึงโดนแบนครับ
ช่องเก่าเพราะ burn เนี่ยแหละครับ เอ้าโดนอะไรอ่ะ กูโดนอะไรอ่ะ เนี่ยแหละเหตุผลที่โดนเหตุผลที่แบนก็เพราะ burn มากเลยแหละครับแม่ง burn ไม่เอาเหี้ยอะไรเลย แม่ง burn เสียผู้เสียคน
เซิร์ฟอินโดปะคะ
เซิร์ฟฟิลิปปินส์เซิร์ฟฟิลิปปินส์กูแจกกล้วยด้วยกูหมั่นเขี้ยวไอ้เหี้ยมึงมาดิ เก่งนักไอ้สัตว์กูแจกกล้วยให้แม่งเลยข้างหน้าเจอข้างหน้าเจอชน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 ได้อีกได้อีกได้อีกได้หมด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 เอาแม่งดิไอ้เหี้ยคิวปากแซบเนี่ยเอาแม่งดิเอาแม่งดิแม่งปากแซบเอาอีกเอาอีกไอ้เหี้ยกูแม่งเอ็กตีหมัดน้ำแข็งไอ้เหี้ย แม่งปากแซบเว้ยไอ้กิวเมื่อกี้ไอ้กิว TL อ่ะ TC อ่ะ วันนี้ฝั่งซ้ายซ้ายชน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 เฮ้ย มาเด้มึงมาเด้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  มาเด้กระจอกกระจอกบอกเจ๋งไอ้สัตว์กระจอกบอกเจ๋ง ไอ้เนี่ยกระจอกบอกเจ๋งกระจอกบอกเจ๋งกระจอกบอกเจ๋งเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห เซิร์ฟเวอร์โคตรลื่นแต่คนโคตรเยอะ แม่งลบ buff กู ได้หมดเลยได้หมดเลยลงมาเลย ได้หมดกูดึงแล้วกูดึงกูดึงได้หมด ไอ้เหี้ยหลังเข้าโอ้โห แม่งดึง10 เมตร ทุกคนเห็นไหม ทุกคนเห็นไหม แม่งดึงโคตรไกล สายมือเนี่ยเอาแม่งนี่กินผักแซ่บเนี่ยเอาแม่งนี่โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห มาดิ โอ้โหดึงไกลเกิน โอ้ดึงไกลเกินขอบคุณสำหรับใจส้มครับสำหรับพี่จุง มึงดึงไกลเกินอ่ะมีอาชีพมีครับมี นี่เนี่ยกูได้คิวหนึ่ง สองดันนี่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 เขาสั่งมาแล้วดันนี่ดันนี่ดันนี่ซ้ายมือเนี่ยโอ้กูได้ไปคิวกูได้ไปคิวกูได้ไปโอ้ ว้าว
เมโลดี้
ครับว่าไงครับว่าไงครับไปไปไปเอ้ยหลังเข้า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 ดันขึ้นดันขึ้นขึ้นดันขึ้นไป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 ขึ้นไปดันขึ้นไปได้หนึ่ง สองสามได้อีกขึ้นไปเร็ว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  เอ้ยโดนรวบโอ้โห มึงต้องรีบขึ้นไปเว้ยเพื่อนไม่งั้นมึงโดนเว้ย เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึงไม่แก้มันอ่ะเพื่อนเซตเตอร์แก้ดิ มึงเห็นไหมว่ามันอยู่ซ้ายตัวเดียวมึงไม่ skill ใส่มันนะทำไมมึงต้องรอให้มัน skill ใส่มึงก่อนกูถามแค่นี้แหละอะกูถามแค่นี้อะ เรามีเป็นร้อย มันยืนอยู่ตัวเดียวทำไมมึงไม่ skill ใส่มันมึงรออะไรมึงต้องรอให้มันรวบมึงก่อนอะ ลบสวย ลบสวย ลบสวยลบสวยเออมันต้องแบบนั้นดิ อุ้ย อุ้ย มาสปิน สวย ย้อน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 หลังมาแล้วย้อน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  เฮ้ยติดใบ กูติดใบโคตรนาน อ๋อรู้แล้วทำไมมันใบนานเว้ยผมรู้ป้าแดงสวัสดีครับรู้แล้วทำไมมันใบนาน skill ใบมันเป็น stack เว้ยสมมติผมโดน skill A ใช่ป่ะแล้ว skill A ไม่หมดอ่ะมึงโดน skill B อีกนะเข้าใจปะ เข้าใจว่าทำไมมันใบนานจัง Let's go Let's go ขึ้นดิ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 เพื่อนเพื่อนขึ้นดิเพื่อนขึ้นดิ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 เขาสั่งขึ้นแล้วขึ้นดิขึ้นดิขึ้นดิขึ้นดันขึ้นไปเซ ดันขึ้นไปมึงรอให้ตัดริบบิ้นหน่อยยายแค่ดันขึ้นไปดิ โอ้โหเชี่ยดึงโคตรไกล เชี่ยนี่มันหมัดยางยืดล่างนิกะ อุ้ย หมัดยางยืดล่างนิกะยายแค่ไกลจัด นี่กูเป็นคนธรรมดากูเล่นเซิร์ฟนี้ไม่ได้ใช่ไหมเนี่ยกูเล่นเซิร์ฟต่างประเทศไม่ได้ใช่ไหมถ้ากูเป็นคนธรรมดา ฮะ ฮะกูเล่นไม่ได้ใช่ไหม ฮะกูเล่นไม่ได้ใช่ไหม กูจะเป็นคนธรรมดาในโลกใบนี้ใช่ไหมได้ใช่ไหมเอาแม่งนี่กล่องเนี้ย เอาแม่งดิ เอาแม่งดิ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  โอ้โดดไปโอ้โอ้โอ้ มึงอยากให้กูต้องเดินทางมืด ขอร้อง มาดิมาดิมาดิอุ้ยอุ้ยโดนดัน อุ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยโดนดัน อุ้ย เฮ้ย ไอ้เชี่ยล่างยางกูโดนหมัดยางยืด กูโดนหมัดยางยืดทุกคน <laughs> กูโดนหมัดยางยืดมันยางยืดใส่กู <laughs> มันยางยืดใส่กูไอเด็กเวน เน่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  เฮ้ย โดนลบบัฟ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  กูโดนลบบัฟเพื่อนกูโดนลบบัฟเพื่อนหลังเข้าเพื่อนหลังเข้ากูโดนลบบัฟเพื่อนกูโดนลบบัฟกูโดนลบบัฟเดี๋ยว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  <laughs> กูแจกกล้วยได้ยา ได้ได้ได้เดี๋ยวไปเคล ได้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 อยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่โอ้โหแม่งดึงได้ ได้ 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 โห พิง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 เจอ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 ฝัดอยู่นี่ฝัดอยู่นี่ตามฝัดตามฝัดเล่นตามฝัดเล่นตามฝัด เล่นตามฝัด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  เพื่อนฝัดอยู่นี่ เพื่อนฝัดอยู่นี่เพื่อน มาเร็ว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 ฝั่งนี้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  ได้โดน โดน โดนโดน โดน โดนโอ้โหหลังเข้า ปาริซู มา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 ฝั่งนี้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  อุ้ย มึงวิ่งให้มันเร็วกว่านี้ได้ไหมวะเพื่อน มึงวิ่งช้า มันก็แตกกันหมดอ่ะ คนอื่นเขาออกไปหมดแล้วอ่ะมึงช้าเพื่อน มึงวิ่งช้ามึงวิ่งมาเร็วกว่านี้ดิ มาแล้วมาแล้ว ได้เฮ้ย ได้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  let's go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  ได้ได้ได้ ได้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  ได้แล้วโอเค ได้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 อีกได้อีกได้ let's go let's go let's go ได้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  ฮิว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  โอ้โห ทุกเซิร์ฟมันจะมีคนที่ชอบวิ่งช้า ทุกเซิร์ฟอีริง Every server brother every server it have some guy that walk that running too slowly. Can you make it quicker? Run it quicker brother. มึงวิ่งช้ามึงพาเพื่อนแย่ไปด้วยอ่ะจริงๆนะ ตบม้าไม่ค่อยจะลง ทำไมเป็นอย่างนี้วะเนี่ย อุ้ย30 วิ30 วิ มันวิ่งหรือมันเดินกูอยากรู้จริงๆเลยช้าชิบหาย โดนได้อีกได้อีกแก้ดิแก้ดิกองดิ Thank you brother you really funny. <laughs> Yeah, see you next time though.
ไม่ไหวไหว
มันวิ่งช้าเว้ย วิ่งช้าแล้วก็พาคนอื่นแย่ไปด้วย500นะครับคนเล่น500วันนี้นะครับ